สวัสดีครับ วันนี้ มาเที่ยวทะเลครับ ทะเลบางแสนครับ วันเนี้ย นะครับ อ่า นี่ครับมาเที่ยวทะเล ครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวทะเลครับ ทะเลบางแสนครับ คนก็หลายครับนี่ครับ กุ้งปลาหมึกก็หลายครับพี่น้อง นะครับ วันนี้อัปเดตลง YouTube นะฮะ เพื่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ อ่า นี่ของนี่ครับทะเลครับ ตอนนี้คนเที่ยวทะเลก็ กำลังทยอยมานะครับ ตอนนี้กำลังทยอยมาเยอะนะครับ ที่ทะเลบางแสนครับ แสงอาจจะย้อนเยอะนะครับ ตอนนี้ นะครับ นี่ครับที่ทะเลบางแสน นะ ที่ผมมาครับตอนนี้นะฮะ ผมมากับแฟนนะฮะ
กรุงเทพก็ซื้อไม่ได้ที่แปด
ข้าวกับน้ำนอนรอนะครับตอนนี้
เพราะว่ามันต้องบวกค่าภาษี
อ่า
พี่ พี่จะซื้อราคาประมาณยี่สิบกรุงเทพนะยี่สิบแปดสามสิบฝาพี่
นี่นะฮะ
เงา
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าพี่ซื้ออย่างเนี้ยที่หนูบอกไง
อ่า มีหัวหน้าครับ
ได้กินกาแฟด้วย
บัดบัดเท่าอันอันนี้อายบัดบัดไล่สดอายเนาะ
นี่นะฮะ
เจ้านี่ก็
ไลฟ์สดมีเอฟเฟกต์
วันนี้ถ้า
อ่าอันนี้สดครับ
โอ้อันนี้มันหนา
อันนี้กล้องสดครับ อ่ากล้องสด เห็นทุกซอกทุกมุม เห็นยันไส้
เห็นแล้วยันรูขุมขน
<laughs> อ่า อันนี้เขาเป็นคนทำลายครับทำลาย เอ้ยไม่มันยังไม่กินเลย เอามายังไม่กินเลย <laughs> เอออืม
ต้องเปิดซิงก่อน จะของให้เขากินก่อนตลอดล่ะ
อืม
พี่รับได้นะพี่ก็จะเอากี่ถังพี่ก็บอกหนูแล้วกัน
ครับ ของเยอะแยะนะครับตอนนี้ นี่ครับ มาที่ทะเลบางแสนนะฮะ
ยาบ้าเดี๋ยวมาใหม่
ทำอะไรยังไม่ตามสูตร ตั้งบ้านใครไม่หวานแล้วก็
นี่ครับที่ทะเลบางแสนนะฮะ ทุกคนที่ นี่ครับทะเลบางแสน นี่ครับ นี่นะครับทะเลบางแสนที่ทุกคนนี่ครับ ตอนนี้กำลังจะมาที่จอดรถนะครับ ตอนนี้กำลังจะมาที่จอดรถนะฮะ นะครับ นี่ครับ รถกำลังทยอยมาครับ ทยอยมาที่ทะเลบางแสนครับ ครับ รถกำลังทยอยมานะฮะ ตอนนี้ ข้ามถนนก่อนนะฮะ ตอนนี้ นี่ครับ เยอะมากครับพี่น้อง นี่ครับ ทะเลบางแสนครับ คนเยอะมาก นี่ครับ ดูเลยครับพี่น้อง คนเยอะมากนะฮะ นี่นะฮะ ทะเลบางแสนครับ นะครับ ทุกคน ทะเลบางแสน ครับผม เดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับ